กูกลัว กูกลัวแล้ว กูกลัวแล้ว กูกลัว กูขอร้อง
Drop it.
กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับกับผม YeaSayRuai นะครับ รายการที่จะพาคุณไปปี้เยสขี้กระจายนะครับ ก็วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Roblox นะครับ ก็เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าSlender อะไรวะเฮียลืม map Stop it Slender Man นะครับ วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันนะครับผม วันนี้ก็จะมาหลอนๆหน่อยนะ โอ้ control ก็คลิก คลิกก็คือจับของหรือหยิบของ แล้วก็ shift ในการวิ่ง F คือเปิดไฟฉายนะผม ก็ไม่ค่อยอยากเล่นเกมผีเท่าไหร่หรอก แต่กูแบบ เฮ้ยเจอ ขอแล้วนะ ต้องรีบเก็บของเว้ยท่านผู้ชม เพราะว่า บ่าวยาวนายโยงครับ <laughs> บ่าวยาวนายโยงมันจะมาไอ้นี่เราได้ครับท่านผู้ชมมันจะมาตุ๋ยเราได้ครับผม คือบ่าวยาวนายโยงนี่จะไปมองมันนะครับ ถ้ามามองมันแบบมันเอ้ยเหี้ยบ่าวยาวนายโยง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้กะโอ้กะ มาละกะเอ้าชิบหายแล้ว ไม่มีพลังอันนี้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยสัตว์กูตกใจหมด โอ้ เอ้ยเราต้องหากระดาษแล้วก็ซ่อมของนะครับ คล้ายๆเกมเจสันนะ ที่ว่าให้ซ่อมของซ่อมอะไรเงี้ย เปิดไฟดิ สัตว์ค่อยโล่งหน่อย ซึ่ง Slender Man มันจะมีความสามารถในการวาร์ปนะ เอาแล้วกูวนกลับมาที่เดิมมะเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย restore ทำไม map นี้มัน โอ้ยแม่งน่ากลัวทุก map อะไอ้เหี้ยแต่กูแบบ คือทั้งที่กูรู้ว่ามันเป็นเกม Roblox ใช่ไหมแต่กูก็ยังกลัวอยู่เว้ย โอ้ โอ้ กลัว โอ้ โอ้ยเหี้ย กลัวชิบหาย บ่าวยาวนายโยงอย่าทำอะไรกูเลยนะ โอ้โห ก็วันนี้คุณเตาก็ได้มาล่าท้าผี ที่สุสานของบ่าวยาวนายโยง เฮ้ยหมอเอาเสร็จแล้วเหรอภารกิจ โอ้โห สถานที่ลึกลับ บ้านร้าง โอ้ เสร็จแล้ว อุ้ย easy เลยเหรอ โอ้ กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย อ๋อ รอดไป ไอ้เหี้ย โอ้ตกใจ นึกว่าเพลง Minecraft เมื่อกี้สตันไปทีนึง เฮ้ย โอ้โห แบล็กเทม แบ็กเต็ม อันนี้เฮียอะไรเนี่ย โอ้โหสเวกบรอดสเวกบรูท <laughs> บรอด นี่ผู้หญิง โอ้โห มีแมวเกาะไหล่ด้วย เดี๋ยวดูสิ นี่ อ้าว เฮ้ย จะได้เป็นไร โอ้ เราได้ไปค้นหาของอีกแล้ว มีเวลา 7 นาทีในการหาของ แล้วก็ห้ามมองสเลเดอร์แมนเด็ดขาด แค่นี้แหละ <laughs> โอเค เริ่มกันเลย โอเค โอ้โห ฝนตกด้วยเย็ดเข้ มันมา โอ้ บุ้งไป บุ้งไปเลย ด่านเมื่อกี้เพื่อนเราน่าจะเก่งนะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้ด่านนี้จะรอดป่ะนะ อ่ะ คลิก นี่ เบายานายง อย่าเพิ่งมานะ ไอ้เหี้ยกูขอซ่อมของก่อน ไอ้เหี้ย เบายานายง ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว คืออันนี้มันคล้าย เอ้ย เหี้ย โอ้ เฮ้ย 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 โอ้โห เบายานายง ไอ้เหี้ยใส่หน้าหมามาด้วย โอ้ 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 ยา ไอ้สัตว์ วิ่งแล้ว วิ่งเร็ว ไปแล้ว ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแฟดเลยสัตว์ เหี้ยฝนตกด้วย วิ่ง ไอ้เหี้ยแม่ง teleport เหมือนไอ้นี่เลย เจสันเลย โอ้โห เอาปิดไฟไอ้เหี้ย โอ้มองไม่เห็น เหี้ย กลัวเจสันใช่ไหม ต้องปิดไฟเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย กลัว โอ้ยา ยานะ ยา นะ ขอร้องละ อย่าทำอะไรเลย บายานายง เอา โดดเข้าบ้าน โอ้ เอา ไอ้เหี้ย ติด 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 เอา กูติดบั๊กบ้าน เอา แต่บ้านนี้มีอะไรบ้าง โห เหี้ย เสียงแม่งน่ากลัวมากเลยเหี้ย เอาเพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนเราไปตรงนี้กัน รู้สึกว่าน่าจะอยู่ในบ้านนะ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปเว้ย เพราะว่าผมยังกลัวๆอยู่ ไป ไป go go let's go โอ้ บ้าน โอ้ โอ้ มีคนตามมาเต็มเลย ผู้หญิง ระวังนะแม่สาวน้อย โอ้ อะไรเนี่ย บลีช ซึ่ง โอ้โห เลือด กระเด็นกระโดน เย็ดแม่ เย็ดแม่ เฮ้ย ถ้าคนด้นๆมาเล่นในเนี้ยกูว่าน่าจะเล่นได้สบายเลยนะเนี่ย แม่งคงต่อยผีแน่ๆเลยนะครับถ้าเป็นแบบคนสุราษฎร์ที่ไม่ค่อยกลัวผีนะ ส่วนใหญ่คนสุราษฎร์เขาจะกลัวงูกันนะผม แต่ผมกลัวผีนะเฮีย โอ้3คนยัดแม่ผมไม่เข้าโคตรโหดอ่ะเฮ้ยเหลือ1ใบแล้ว ชิบหายแล้วเบายาวนายง ไอ้เหี้ย ไม่เอา กูกลัวผี กูกลัวผี กูเหลือ3คน กูจะตายได้ อย่า เบายาโยงอย่า สู้สู้กูสู้ได้เหยียดแมมสู้เหยียดปอมอย่าทำกู ไอ้หัวดอ ดื้อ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 จะกระดือจะกระดือลูกกระดือ เจีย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 หัวหัวเหี้ย ไม่รอดไม่รอดใช่ไหมไม่รอดใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยรอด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 เลือดเหลือนิดนึง โอ้ยเหี้ยตาย เนี่ยพอเห็นเนี่ยที่กูไม่ชอบเล่นเกมผีกูกลัว jump scare มึงดูหน้ากูอ้าว ชนะ โอ้ ก็ยังชั่วหน่อยอย่างน้อยกูก็ซ่อมเครื่องไปเครื่องหนึ่งนะนี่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 เครื่องโอ้ไอ้เหี้ยนี่ซ่อม2เครื่องเลย โอเค โอเค อุ้ย โอ้เหี้ย จูบหน้ากันเลยเหรอ โอ้นี่หมวกอะไรเนี่ย หมวกปลาวาฬ อ้าว ไอ้เหี้ย กูเป็นคนหาของเหมือนเดิมโอเค เอาชีวิตรอด7นาทีแล้วก็ห้ามมอง Slender Man ซ่อมเครื่องปั่นไฟด้วย3เครื่อง แล้วก็ หากระดาษใช่ไหมกระดาษ7แผ่นนะ โอเค แม่สาวน้อย โอ้ โอ้ holy shit เฮียเบายาวนายโยงอย่านะเว้ย เฮ้ย อย่าให้ฉันต้องเจอเฮียกูเกลียด skin ไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้เอาเยี่ยเยี่ยเยี่ยเอาค่อยๆมากันเอาเชิญเชิญ โอ้โห แม่งกูจะตายได้โอ้ยเลี้ยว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  เลี้ยวเลย สัตว์ นี่แหละวิธีการจักของข้า ปื๊บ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 โอ้เลือดเราลดนิดเดียวเองไม่เป็นไร Slender Man มันมีความสามารถนะครับในการ warp warp โอ้ตุ๊กตาหมีใครเนี่ย โอ้ยไม่นะ โอ้ โอ้ โอ้รางวัลออสการ์ <laughs> โอ้ชีต เฮียกลัว กลัวจากใจจริงนะเนี่ยไม่ได้กลัวเล่นๆนะเนี่ยกลัวจริง Roblox มันมี map ผีน่ากลัวเยอะนะเว้ยอันนี้กูรู้แต่ว่า อันนี้คือเป็น map ที่กูไม่ คือแบบเล่นนิดเดียวเว้ยแต่ว่าแบบคือไม่แตะเลยมันก็จะ <laughs> คือแตะน้อยมากอ่ะไอ้พวกเกมผีเนี่ย คือกูกลัวผีอ่ะตรงพืชเลย โอ้ย โอ้ยเชี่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 ย โอ้มึงเอาผู้หญิงไปเถอะอย่ามาเอากูเอามันไป ไปเลี้ยวเข้าห้องเอาชิบหายแล้ว โอ้ ไปละไปละเฮียแม่งดักเราสองทางเลยท่านผู้ชม โอ้ย ไอ้เฮีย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไอ้เฮียไปแล้ว ไอ้เฮียไปแล้วไปแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เฮียไอ้เฮียนั่น skin noob โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วใส่หมวกมาด้วยเอากูตามมึงไปแล้วกันนะ เหลืออีก4แผ่นเว้ย โอ้ยเกมเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยเสียวสันหลังวาบเลยยัดแม่ เล่นบ่อยๆหัวใจอาจจะวูบวูบเลยก็ได้นะไอ้เหี้ยเบายาวนายง โอ้ยเบายาวนายงเอ้ยกูกลัว โอ้โหเฮ้ย โอ้โอ้โอ้สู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 ้นายแม่มามาด้า เออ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 จะกระดือยจะกระดือยลูกกระดือมา เออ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 จะตายแล้ว โอ้โอ้โอ้เหี้ยกูกลัว กูกลัวแล้วกูกลัวแล้วกูกลัว กูขอร้อง กลัวเหี้ยกูกลัว กูกลัว เหี้ย เหลือหนึ่งตัวแล้วยังไง Slender Man ก็ชนะอยู่แล้วโอ้ยกรีดเลยกู แม่หัวดอ โอ้ โอ้ วันนี้คุณเตาก็ได้พ่ายแพ้ให้กับ Slender Man เพราะว่ามันน่ากลัวเกินคำบรรยายของบ่าวเตา แล้ววันนี้บ่าวเตาจะเอาชนะ Slender Man ได้หรือไม่ โปรดติดตามได้ใน YeaSayRuai กับปฏิบัติการสู้กับบ่าวยาวนายง โอ้ยเหี้ยคนบรรยายกูกลัว ไม่ต้องกลัวสู้ สู้ โอ้ยเหี้ยเหี้ยหรือไงก็เถอะมันก็เป็นความกลัวในจิตใจนะเว้ย ความกลัวต้องระงับด้วยความกลัว โอ้โอเคก็ได้ ข้าจะสู้ ข้าจะสู้ โหนี่อะไรเนี่ยความมืดมิด โอ้โหแม้แต่สปาวมึงก็ไม่เว้นโอ้โห โอ้ อ้าว เดินอยู่กับที่ วืบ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  โอ้ไปไหนแล้วเนี่ย โอ้เดินอยู่กับที่อยู่เมื่อกี้ อ๋อติด <laughs> ติดบั๊ก ติดบั๊กอ๋อ โอ้ติดบั๊กเลยแม่สาวน้อย เอ้านายอยากจะออกไปเอ้ยเธออยากจะออกไปอ่ะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นเกรดพรีเมียม ซึ่งกูไม่มีตังค์ได้ Robux สักบาท กูเติมไปซื้อเสื้อมาแล้วชาติ โอเค ก็คือมันฆ่าไป6คนใช่ไหม Slender Man เหลืออยู่2คนนะ ก็เราก็ชนะแล้วยูฮู โอเคมา โอเคด่านต่อไป รอ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่มีให้เลือก spawn แล้วเหรอ เนี่ยมึงดูจะกินมันดิเฮ้ยคิดถึงไอ้เบนเลยว่ะ โอ้แบล็กเต็มแบล็กเต็มเหรอโอ้โหชื่อแม่งโคตรเท่ นี่ก็แอนอกจ้าเอาเหี้ย สัตว์กูตกใจ โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูคนหลายอีกแล้วเหรอกูอยากเป็น Slender Man บ้างว่ะเย็ดแม่เอ้ยกูกลัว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  กลัวแล้วกลัวแล้ว โอ้ยกลัว เอา ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์ อะไรเนี่ยห้องครัวหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ เยอะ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 อย่า โอ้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 กูขอกูขอกูขออะไรอย่าอย่า อย่า กูกลัวมึงแล้วกูกลัวมึงแล้วกูกลัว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 แล้ว กูกลัวแล้ว กูไม่เอาแล้วกูกลัวกูขอโทษ กูไม่เอาแล้วกูกลัว อย่า ไม่เอาแล้วกูไม่เล่นแล้วกูกลัว ไม่เอา กูไม่เอา กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว กูกลัว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วโอ้ยกลัว โอ้ย โอ้ย คุย ยเฮีย เฮีย พ็อกซี่โอ้มึงมีสองตัวเลยเหรอไอ้เหี้ยคงจะได้อะมั้งเหี้ยลุมกูทั้งสองตัวเลยโว้ย โอ้ โอ้โอ้หัวใจจะวายเหี้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยไม่ใช่ไม่อันนี้ไม่ได้ acting หรือเหี้ยอะไรนะแต่กูกลัวจริงๆไอ้เหี้ยกูบอกจากใจ กลัวกลัวมากไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแต่ไอ้กันมานะผมอาจจะไม่กลัวเลยได้นะเออ เล่นกับเพื่อนมันจะไม่ค่อยกลัวไงเหี้ยเรดิโอ FM1 เออ เหี้ยเอ้ยกูกลัวกูกลัวกูกลัวไหนดูดิมุมมองของเพื่อน โอ้ โอ้อันนี้คือ Slender Man เหรอ เหี้ยโดนไอ้เหี้ยนี่โดน โอ้เหี้ย โอ้มาแล้วมาแล้วแดกเลยแบล เฮ้ยน่ากลัวไอ้สัตว์ โอ้เนี่ย skill ครับเนี่ยผมจะบอกอย่างนึงเนี่ย skill Slender Man มันจะ warp ได้คล้ายๆเจสันนะท่านผู้ชมนะเออนะผม โอ้เหี้ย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 แม่ง warp แม่ง warp โอ้ โห โอ้ไอ้เหี้ยนั่นอีกโอ้เหี้ยหน้า Slender Man กูกลัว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 เหี้ยศพกูเอาไอ้เหี้ยนั่นเออมึงโดนไอ้เหี้ยไปตายตายแน่นอนเหี้ยทำ skin นี้เออมานี่ตายตายตายเหี้ยไปตุยมันไปตุยมันตุยมันตุยมันเหี้ยเหี้ยเอาวันนี้คุณเบรกเบรกเบรกอะไรวะจะไม่ได้ เบรกเบรกเต็มเหรอบลักเต็มเออบลักเต็มเอ้ยเหลือคนเดียวเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ บลักเต็มบลักเต็ม รอดไหมคุณบาเต็มจะรอดหรือไม่ โอ้โหลุมสองตัวเลยเหี้ย เฮ้ยกูกลัวกูกลัวแล้วเบายาวนายง กูกลัวมึงแล้วเบายาวนายง กูกลัว กูกลัว โอ้ฝันร้ายแน่กูคืนนี้ โอ้โห โอ้ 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 โอ้กลัวกลัวหวาดกลัวโอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยความหวังของพวกเรา บาร์กเต็ม <laughs> บาร์กเต็ม โอ้ โอ้ไปไหน โอ้ โอ้กูกลัวจริงไอ้เหี้ยเมื่อกี้ กลัวสุดๆเลยเว้ย โอ้โหบาร์กเต็มแม่งไม่กลัวเหี้ยเลย โอ้บาร์กเต็มบาร์กเต็มไอ้เหี้ยนี่ว่าลัง warp อ๋อไอ้เหี้ยนั่นไปดักอยู่ไอ้เหี้ยนั่นไม่รู้ เหี้ย บาร์กเต็มแม่งอึดชิบหายเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยแดกไม่ได้แดกไม่ทัน จัดง่ายจริงๆเบายานายงเออเจอบาร์กเต็มเป็นไง เก็บเลยเก็บเลยบาร์กเต็มความหวังของพวกเรา โอ้โห บาร์กเต็มเพื่อนบาร์กเต็มเก็บเก็บเร็ว มันมาแล้ว เหี้ยวาร์ป หลอกตรงกระจก โอ้เข้าห้องเข้าห้องโอ้ เหรอเข้าห้อง เข้าไม่ได้เหี้ยโคตรควาย ไอ้สัตว์บักเต็มหนีไปแล้ว เออตายโอ้ยเหี้ยกว่าจะฆ่าได้ เฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งตัวเหรอหมดแล้วไม่ใช่อันนี้ เอ้า ยังเหลืออีกตัวหนึ่งยังเหลือผู้หญิงคนหนึ่ง โอ้ โอ้โอ้เฮ้ยอยากจะมินนะปล่อยเดี๋ยวนี้นะอย่าแม่เมื่อ โอ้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 เอาเหนียวไก่มาแดกเดี๋ยวนี้นะเหยียดแม่ม <laughs> เบอร์เยอะนายง <laughs> โอ้เบรกเต็มโอ้โห เหี้ยเก่าเกมไอ้สัตว์โอ้กูเก็บไม่ได้กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย โอ้สตันสตัดเหรอ673โอ้ย โอ้ยกลัว โอ้ยกลัวกลัวกลัวจริงๆกลัวกลัวกลัวแล้วดู skin มาดิ มึงดีใจมันต้องคิดแน่ๆมันต้องด่ากูแน่ๆโอ้ยไอ้พวกโง่ทำไมเล่นกากจังวะอะไรประมาณนี้ <laughs> มึงเก็บเลยตั้งห้าเฮ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ย กลัว กูกลัว กูกลัว แล้วกูมาเล่นทำไมวะ อยากท่านผู้ชมดูไงว่าผมก็เล่นเกมผีอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นหรอกไอ้พวกเกมผีอ่ะส่วนใหญ่แนวผมจะต่อสู้ ยิงปืนเอากูเปิดไฟไม่ติดละเอียดพร้อม ไม่ติดเอาติดแล้ว ไอ้ตรงนี้เป็นรั้วเหรอหรือว่าอะไร โอ้ยกลัวกลัวกลัว กลัวจริงๆเว้ยกลัวกลัวกลัว กลัวแล้วเว้ยกลัวแล้ว โอ้ยคงจะเข็ดไปอีกนานเลย โอ้ยเบายานายโยงกูกลัว โอ้ยนี่มันจะมีตรงนี้เป็นรั้วเปล่าผมสงสัยไว้ท่านผู้ชมฮะ คือผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นทางที่แบบไปได้หรือเปล่านะ มันเหมือนมันมีรั้วอะไรกั้นอยู่นะครับผม ซึ่งผมจะไปซ่อมไอ้เครื่องจักรตรงนั้นนะผมก็เป็นเครื่องปั่นไฟเนาะ อ๋อผมคิดเองผมนึกว่าจะเป็นรั้วที่ไหนได้เป็นป่านะผม โอเคงั้นก็มาซ่อมกันเลย ครับผม โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเบายาวนายโยงกูกลัวแล้วมึงตามกูมาทำไมเดี๋ยวเบรกเต็มเนี่ย ชาติเดี๋ยวกูตบอ๋อมันมาเก็บกระดาษด้วย โอเค ซ่อมเสร็จแล้วเอ้ยอย่างน้อยแล้วก็ซ่อมได้แล้วกันนะ โอ้ย โอ้ไม่ได้แดกนี่สเต็ปบ่าวยาวนายง นี่พลังของข้า ปีนไปปีนโอ้โหโอ้ยโอ้ยมึงเจอบอลเกงกิกูเปล่าเขียวๆเลย เหี้ยอยากกับบอลเกงกิไอ้สัส นี่ตามมาดิตามมา บ่าวยาวนายกนี่สปีด บ่าวยาวนายง ข้าน่ะคือเด็กแว้นเก่าเดอะไฟ ลงคูมาแล้ว อะไรแต่ ในนี้น่าจะไม่มีแล้วนะเพื่อนๆนะน่าจะเก็บไปแล้วมั้ง โอ้รอดมาได้เว้ยเฮ้ยรอดมาได้ จิตปล่อยวาง โอ้นี่ซ่อมแล้ว เฮ้ย <laughs> นบมาแล้วอ้าว หายตัวแล้ว โอ้ยเหี้ยอย่าบอกนะว่ามึงตายแล้วอะ เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงปิดไฟหาพ่อมึงไอ้เหี้ยกูตกใจสัตว์ โอ้ ไม่ต้องตามมาก็ได้เพื่อนเหลือ6คนแล้ว กูมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยขนาดมีไฟฉายเฮ้ย เก็บได้เลยเว้ยเก็บได้เฮ้ย ไอสัตว์ <laughs> กูชนะ โอ้เก่าเกมเลยว่ะ โอเค ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ไอ้เหี้ยโอ้ย อ้าวแล้วทำไมมันขึ้นไม่ขึ้นให้กูอ่ะ กูคนเก็บได้นะ โถ่เอ้ยท่านผู้ชมครับ ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับหรือกด SubMe นั่นแหละครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะก็เกมผีนี่คือกูหัวใจจะวายตายได้ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ใครชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกด SubMe ผมนั่นแหละ นะผมนะขอร้องอ่ะตบทีเถอะตบนะตบ Subscribe ทีนะ SubMe กูด้วยนะ SubMe ก็คือ Subscribe นั่นแหละเผื่องงนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ